สวัสดีครับ ผมบอมครับ
บูมครับ
ครับผมในคลิปนี้นะครับพวกเราจะมาเล่าประสบการณ์และเรื่องราวของพวกเรานะครับ ที่ห่างหายจากการทำ YouTube ไปประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ว่าพวกเราไปทำอะไรกันมาบ้างนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ
ครับผมก็มีอยู่สองเรื่องหลักๆนะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะครับ ในเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมกับพี่ชายนะครับ ได้ทำคลิปออกมาว่าพวกเราจะสมัครทหารนะครับ ซึ่งพอถึงวันนะครับ พวกเราก็ได้ไปสมัครจริงๆนะครับ สรุปแล้วพวกเราสมัครได้ทหารเรือนะครับ ทีนี้นะครับพอถึงช่วงที่ต้องตรวจสุขภาพใช่ไหมครับ คุณหมอเขาจะเป็นคนตรวจนะครับ ซึ่งพอเราตรวจสุขภาพนะครับ โดนตีเป็นคนจำพวกที่สามนะครับ จำพวกที่สามนี้หมายความว่ามีโอกาสที่จะเป็นทหาร และมีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นทหาร คือตีเป็นคนพิการนั่นเองนะครับ คนจำพวกที่สี่นะครับ อ่า คนจำพวกที่สี่ คนจำพวกที่เป็นคนพิการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิการด้านไหนก็แล้วแต่ น้ำหนักหรืออะไรแล้วแต่จะตีเป็นคนจำพวกที่สี่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับ คุณหมอนะครับ ก็ได้บอกกับพวกเราว่า ให้ไปขอใบแพทย์ที่โรงพยาบาลทหารมานะครับ หรือโรงพยาบาลพระมงกุฎก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่เป็นโรงพยาบาลทหารนะครับ ให้ขอว่า คุณสามารถเป็นทหารได้ไหม ถ้าเป็นได้ให้เขาเซ็นรับรองมาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้เขาเซ็นมานะครับ ว่าเป็นไม่ได้นะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้ไปขอใบแพทย์ที่โรงพยาบาลทหารนั่นเองนะครับ ซึ่งขอเล่าตอนช่วงที่ไปขอหน่อยนะครับ ของผมนะครับไปสามรอบนะครับ ของพี่ชายผมไปแค่สองรอบนะครับ ก็รอบที่หนึ่งนะครับ ผมกับพี่ชายเราไปด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ไปตรวจนะครับ ผมไปตรวจเรื่องสายตานะครับ เพราะว่าเราเป็นเรื่องสายตาเหมือนกันนะครับ ก็เลยไปตรวจเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนไปตรวจนะครับ คือของพี่ชายผมเนี่ย คือจะบอกแบบนี้นะครับ ว่าคนที่เป็นโรคสายตานะครับ ค่าสายตาของคุณยาวเกิน ห้าร้อย ขึ้นไป หรือสั้นเกิน ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ คุณจะไม่ต้องเป็นทหารนะครับ ซึ่งของพี่ชายผมนะครับ ผมสายตายาวเกิน ห้าร้อย ทั้งสองข้าง ไม่ต้องเป็นทหารนะครับ รอรับใบแพทย์นะครับ แต่ของผมตอนที่ไปตรวจรอบแรกนะครับ ได้ ห้าร้อย ข้างหนึ่ง ได้ สี่ร้อยห้าสิบ ข้างหนึ่งนะครับ คุณหมอเขาก็เลยนัดให้ไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ไปครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองที่ไปตรวจนี้นะครับ ก็ได้ไปตรวจนะครับ ของผมก็สรุปแล้วเป็น ห้าร้อยสอง ข้าง ห้าร้อยสอง ข้างสายตายาวนะครับ ผมก็ได้รับใบแพทย์มาเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับ พวกเราก็ได้นัดวันเข้าไปรับใบแพทย์นะครับ หลังจากที่รับใบแพทย์เสร็จแล้วนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับใครนะครับ ผมที่จะไปตรวจเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลทหารนะครับ ว่าตัว ไปตรวจขอใบแพทย์นะครับ คือผมอยากจะแนะนำแบบนี้ครับว่าให้ออกจากบ้านแต่เช้านะครับ แล้วก็เตรียมเงินเรื่องค่าน้ำมันไปด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมเรื่องค่าตรวจพบแพทย์ด้วยนะครับ จะเสียอยู่แค่สองอย่างเนี้ยนะครับหลังจากนั้นนะครับที่พวกเราได้ใบแพทย์มาแล้วนะครับ พอปีนี้ปีนี้พวกเราอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ พวกเราก็ได้ไปที่ที่เขามีเกณฑ์ทหารนะครับ แล้วก็เอาใบแพทย์ไปยื่นนะครับ แล้วก็เป็นอันจบแล้วนะครับ หมายความว่าพวกเราไม่โดนทหารนั่นเองนะครับ
โอเคครับ นี่คือเรื่องแรกของพวกเรานะครับ ส่วนเรื่องที่สองของพวกเรานะครับ ที่เห็นพวกเราหัวโล้นๆแบบนี้นะครับ ก็คือพวกเราไปบวชมานะครับ ไปบวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่นะครับ หรือว่าบวชให้พ่อแม่นั่นเองนะครับ พวกเราไปบวชมานะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้า วันนะครับ พวกเราบวชภาคฤดูร้อนนะครับ บวชเป็นพระนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่ผมเป็นพระให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเอ่อต้องบอกอย่างนี้ครับว่าระยะเวลาในการบวชของพวกเราเนี่ยพวกเราอาจจะไม่ได้บวชเยอะแยะมากมายนะครับ แต่พวกเราสึกตามฤกษ์ที่เขาให้สึกนะครับ มีฤกษ์สึกพวกเราก็เลยสึกออกมานั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องที่สองของพวกเราครับ
โอเคครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังกันว่าหนึ่งเดือนพวกเราหายไปไหนมานะครับ คือพูดตรงๆเลยนะครับ คือพวกเราไปจัดการไปเคลียร์ตัวเองมานะครับ ตอนนี้นะครับ เรื่องทหารพวกเราก็จบแล้วนะครับ เรื่องบวชก็จบแล้วนะครับ ต่อไปพวกเราคงจะเป็นการใช้ชีวิตนะครับ ซึ่งการใช้ชีวิตของของพวกเรานะครับ ก็จะต้องใช้ชีวิตให้มีเป้าหมายนะครับ คือไม่ได้ใช้ไปวันๆหนึ่งนะครับ เป้าหมายณตอนนี้ของผมนะครับ ที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมนะว่าผมมีมีรถแล้วนะครับ รถขับแล้ว โดยที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งผ่อนแค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ
ครับผมโอเคนะครับ ในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ
ครับผมไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บาย